สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ Ford S-Cab นะคะ ปี ศูนย์สี่ 88,000 บาทนะคะ ทุกท่าน เครื่องเดิม สามพัน นะคะ เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ทุกท่าน มีซันลูฟด้วยนะคะ เกียร์ดีค่ะ เข้านิ่มๆ เปลี่ยนนิ่มๆ ภายในสวยสะอาดนะคะ คันนี้ นี่เป็นรูปของภายในนะคะ ทุกท่าน สวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ สวยดูดีมีระดับนะคะ สีด้านนอกนะคะ เป็นสีเดิมๆบางๆนะคะ ทุกท่าน ช่วงล่างดีค่ะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะคะ มีซันลูฟด้วยสวยๆดูหรูเลยใช่ไหมคะทุกท่าน เครื่องดีค่ะ ใช้งานสองระบบนะคะ รถพร้อมใช้งานเลยนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปดูรถกันก่อนได้นะคะ พิกัดดูรถนะคะ ที่บ้านลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ทุกท่าน เบอร์โทรติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สนใจเข้าไปรับชมกันก่อนได้เลยนะคะ ไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้านะคะ ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำรถสวยไว้ให้ใช้งานกันนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เลือกชมกันได้หน้าช่อง ถ้าหากว่าท่านใดสนใจรถอย่างอื่นนะคะ สามารถเข้าไปชมที่เพจสลิปช่องเราได้นะคะ เราจะคัดแยกไว้เป็นแต่ละยี่ห้อเลยนะคะ ทุกท่าน ก็เลือกสรรเลือกหากันได้เลย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ